แล้วก็เริ่มหมดกำลังใจ เพราะอย่างเงี้ยมันมันโต่งทั้งคู่อ่ะ แต่ที่อาตมาบอกว่า เราเองเนี่ยเราต้องคิดทั้งสองอย่าง นะในการมาปฏิบัติธรรมเนี่ยคิดทั้งสองอย่างไม่ใช่หมายความว่าเลยฟุ้งทั้งสองอย่างเลยนะเดี๋ยวก็ฟุ้งไปในทาง บวกเกินไปเดี๋ยวก็ฟุ้งไปในทางลบเกินไปไม่ใช่ นั่นเราคิดทั้งสองอย่างนี่หมายถึงว่าเรามีความรู้ในจุดดี ของฟุ้งยิ้ม แล้วเรารู้ ในจุดดีของฟุ้งแบบลบมันมีเหมือนกันมันมีจุดดีอยู่ แล้วเราก็รู้ในจุดที่ มันเป็นโทษภัย ของฟุ้งยิ้มกับฟุ้งหมองเนี่ย เรารู้ทั้งสองส่วน เรารู้เพื่อที่คราวนี้เราอยู่กับปัจจุบัน นะปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ย เราเอาเรารู้จักเอามุมดีของแต่ละอย่างนี้มาใช้ในเวลาที่มาช่วยจิตใจเราได้ แล้วเราก็รู้ที่จะเอาไอ้มุมที่เป็นโทษของมันมาใช้ในเวลาที่จะช่วยเราได้ อย่านึกแต่ว่า ไอ้มุมที่เป็นบวกกับมุมที่เป็นลบนี่ เรามาคิดแล้วเดี๋ยวเรามีแต่ซวยอย่างเดียวไม่ใช่ มันอยู่ที่ว่าถ้าคนนั้นเนี่ยรู้จักเอามาใช้แล้วมันจะเป็นคุณของเราก็ได้ อย่างเช่น นะยกตัวอย่าง อย่างเช่นเวลาที่บางทีเนี่ยบางครั้ง เราเองเนี่ยมองมองน่าจะคิดแต่อะไรที่มันเป็นมุมลบๆนะคิดถึงแต่อดีต ที่มันเจ็บช้ำอะไรเงี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าโอ้โหจิตอย่างนี้ถ้าปล่อยให้มันคิดอยู่แต่เรื่องอดีตที่เจ็บช้ำเนี่ย คิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวซวยแน่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนนี้ก็ต้องฉลาดแล้วรู้จักเอา อาจจะเอามุมอนาคตนะ นะเอามุมอนาคตที่ ที่อะไร ที่เป็น ฟุ้งยิ้มเอามาคิดแทนแล้วเพื่อที่จะมาถ่วงกับไอ้ ไอ้อดีตที่หมอง อ้าวมันจะช่วยดึงขึ้นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคนนั้นฉลาดเนี่ยก็จะรู้ว่าเออเมื่อกี้บอกโอ้ยแหมเรายัง มี อะไรอ่ะมีสติปัญญาเรายังมีกำลังเราสามารถที่จะต่อสู้สามารถที่จะทำให้ดีกว่านี้ก็ได้นะใช่ไหมไม่แน่หรอกเราอาจจะมโหอยู่วัดได้ นะจนกระทั่งเป็นนักบวชจนกระทั่งแหม เป็นอะไรอ่ะเป็นปู่เป็น ตาเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันก็ทำให้เรามีกำลังขึ้นแทนที่จะไปคิดแต่ไอ้อดีตที่มองมอง เห็นไหมมันอยู่ที่ว่าเราจะมีปัญญาที่จะเอามาใช้ดึงถ่วงมันไหม ทำให้มันก็จิตเราเนี่ยที่จะเลวร้ายเนี่ยก็คลายลง ส่วนคราวนี้ใครเนี่ยชอบคิดอยู่แต่อนาคตแล้วคิดแต่ เอาแต่ได้มุมเดียวเราก็ต้องรู้โทษภัยของมันใช่ไหม เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยพอคนนี้รู้โทษภัยมุมนี้แล้วว่าโอ้โหคืนคิดอยู่แต่อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวซวยแน่เลย เพราะฉะนั้นคนนี้บางทีก็นึกย้อนอดีตมึงสิ อดีตที่ พังมาแล้วอ่ะ อดีตที่ อะไรอ่ะเคยต้องอกหักมาแล้วเคยต้อง พลาดพลั้งมาแล้ว เอามาเตือนใจเราเห็นไหม มาเตือนใจเราทำให้เราเนี่ยได้ระมัดระวังว่าโอ้โหอย่าอย่าอย่าบ้าอย่าอย่าคิดถึงแต่ มองมุมสวยอยู่เรื่อยคิดแต่อนาคตที่แหมมันจะต้องสำเร็จจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไปดูสิบางทีนักธุรกิจหลายๆคนน่ะที่ถึงขั้นฆ่าตัวตายพวกนี้ส่วนใหญ่บางครั้งเนี่ย วางอนาคตไว้สวยหรูงั้นแหละโอ้โหงานใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยแหม คิด ไว้สวยหรูเลยจะต้องประสบความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้พวกนี้บางทีไม่ค่อยจะ เอาอดีตที่มัน แบบว่าตัวเองอาจจะเคยพลาดพลั้งหรือเอาอดีตของคนอื่นก็ได้ที่เขาเป็นบทเรียนมาแล้วที่จะให้เราเรารู้ว่าเออไม่แน่นะมันพลาดกันได้นะ เอามาเตือนเห็นไหมถ้าอย่างเงี้ย ก็เอามาดึงรั้งได้ ก็ช่วยทำให้คนนั้นแทนที่จะตรงไปมุมไหนมันก็ไม่ตรงไปมุมหนึ่ง มันก็จะเกิดความพอดีเกิดความสมดุลขึ้นมา แล้วคนนั้น คราวนี้ก็จะยิ่งมองปัจจุบันเนี่ยให้มากเพราะเรารู้แล้วมันมีคุณมีโทษทั้งอนาคตทั้งอดีต เพราะคนนี้ก็จะรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยมันสำคัญที่สุด โดยที่บอกแล้วเราจะไม่คิดอะไรเลยมันไม่มีทางหรอก บางทีเราคิดอดีตบางคิดอนาคตบ้างมันก็ต้องมีในชีวิตความเป็นจริงนะนี่พูดในชีวิตความเป็นจริง แต่บอกแล้วเห็นไหมเมื่อเรามีญาณปัญญาเรามีความรู้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเออคิดอดีตหรือคิดอนาคตแล้วเอามาใช้เป็นประโยชน์ทุกวันนี้บางทีเราเรียนประวัติศาสตร์ เนี่ยเราเรียนพระไตรปิฎกเนี่ยก็เป็นเรื่องอดีตทั้งนั้นแหละ <laughs> ใช่ไหมเอาประวัติพระพุทธเจ้ามาเล่าให้ฟังก็เลื่อนเป็นอดีตทั้งนั้นแหละ ที่จะให้เราเนี่ยมาศึกษาและให้เราเนี่ย มาเรียนรู้แล้วเรารู้จักดึงเอาสิ่งที่ ดีที่จะเป็นประโยชน์ให้กับเราในปัจจุบันเนี่ยเอามาใช้ หรือแม้แต่อนาคตนะบางทีมีเห็นไหมหลายเรื่องหลายอย่างโอ้โหจินตนาการไปกว้างไกล พุทธยูโทเปียมั่งอะไรมั่งอะไรที่จินตนาการไป อ่าเราก็รู้แล้วว่าโอ้โหมันเป็นไปได้เหมือนกันนะถ้าจะทำอย่างนั้นให้ได้ แต่ปัจจุบันนี้เราจะทำยังไงอ่ะ มันถึงจะก้าวไปถึงจุดนั้นได้ นี่แหละเป็นสิ่งที่เราเองเนี่ย จะต้องมาเรียนรู้อย่างนี้ นะอ่าคราวนี้ต่อ ฟุ้งแล้วหมองจึงยังเป็นเรื่องของความคับข้องใจที่เจ็บช้ำ หัวใจยังแบกทุกข์ไว้มากมายเพราะการไม่รับรู้สภาพที่เป็นจริง อันคือปัจจุบันขณะ ชีวิตคือการยืนอยู่ณการเวลาแห่งเดียวแห่ง อะไรณกาลเวลาแห่งเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่อดีตและไม่ใช่อนาคต เมื่อไม่มีสติรู้เท่าทันความจริงชีวิตก็ย่อมเศร้าหมองตลอดเวลา นะเพราะฉะนั้นปัจจุบันธรรมเนี่ยถือว่าสำคัญที่สุดคนที่จะรู้ความจริงของปัจจุบันได้เนี่ย คือคนที่ รู้เข้าใจคุณและโทษของ อดีตกับอนาคต เพราะจริงๆชีวิตคนเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็มาจากอดีตใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ถูกไหม และไอ้ปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยแหละ มันก็กำลังเริ่มเป็นอนาคตถูกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอาตมาถึงบอกว่า อะไร สลับยังไง เดี๋ยวที่อาตมากำลังบอกว่าปัจจุบันนี้ใช่ไหม ชีวิตคนเราเนี่ยมันก็มาจากอดีตใช่ไหม ถูกหรือเปล่าเนี่ย อ่าถูกหรือเปล่า อ่า และไอ้ปัจจุบันเนี้ยมันก็กำลังจะเป็นอนาคตใช่ไหมที่เรากำลังพูดหรือกำลังอะไรเนี่ย ใช่ไหมกำลังคิดจะทำอะไรก็ตามแต่ ฮะ ก็ไม่รู้ฟังตามที่อาตมาพูดเนี่ยเข้าใจหรือเปล่า ฮะ
มันเป็นอนาคตไม่ได้
ฮะ
อนาคตกำลังจะเป็นปัจจุบัน
เดี๋ยวที่ตามที่อาตมาพูดเนี่ย อาตมาพูดไปแล้วเนี่ยเข้าใจไหมล่ะ ว่าสมมติว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็มาจากอดีตเนี่ยถูกหรือเปล่า <laughs> ถูกใช่ไหมแล้วปัจจุบันเนี้ย มันกำลังจะเป็นอนาคตอยู่ใช่ไหม ใช่ กำลังจะเป็นอนาคตอยู่หรือเปล่า อ๋อ ฮะ กำลังจะ
อนาคตจะมาเป็น
อะไรนะ
อนาคตจะมาเป็นปัจจุบัน
อนาคตจะมาเป็นปัจจุบันเออ อ่าอ่าอ่า อ่าถูกแล้วถูกแล้วอาตมาพูดไม่รอบคอบเอาเอา <laughs> นะ ถูกแต่นั่นแหละคือเจตนาที่อาตมาพูดว่าปัจจุบันเนี่ย นะ พอเราทำไปทำไมจริงๆแล้วเนี่ยพอทำไปแล้วมันจะต้องกลายไปเป็นอดีต ใช่ไหม แต่ว่าไอ้ไอ้อนาคตเนี่ยที่ที่เรากำลังนึกอยู่คิดอยู่หรือว่าที่เราจะทำเนี่ยเดี๋ยวเนี้ยสมมติเราจะทำเนี่ย ใช่ไหมพอเราจะทำหรือว่าเรา แม้แต่ถ้าเรากำลังทำเนี่ยเราบอกว่าปัจจุบันใช่ไหมถ้าเรากำลังทำ อ่ะแต่พอไอ้ไอ้คำว่ากำลังทำเนี่ยในขณะที่กำลังทำเนี่ยเราก็มันก็ต้องมีความคิดอ่ะใช่ไหมมันก็ต้องนึกอ่ะอย่างเช่นเอาเอาแค่ว่า กำลังจะไปกำลังจะเดินกำลังจะไปหยิบ อะไรอ่ะกำลังจะหยิบแก้วอะไรอย่างเงี้ย ไอ้แค่บอกว่า กำลังเดินหรือว่ากำลังจะหยิบแก้วเนี่ยนะความคิดมันต้องไปก่อนแล้ว <laughs> ใช่ไหม คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมันแบบว่า ไอตอนแค่ตอน วูบที่เราคิดขึ้นมาว่าจะทำไอ้นั่นจะทำไอ้นี่เนี่ยเข้าใจไหมไอ้นั่นอ่ะจริงๆแล้วมันมันยังเป็นแค่อนาคตอยู่เข้าใจไหม มันกำลังเป็นอนาคตอยู่ใช่ไหมไอ้ตอนในในในจิตเรานะแต่ไอ้ตัวจิตเราเนี่ยมันเป็นปัจจุบันอยู่ ว่าว่ามันกำลังคิดเรื่องนั้น แต่บางทีเนี่ย มือเราก็ยังไม่ได้ทำเอาสมมตินะ อ่าเท้าเราก็ยังไม่เดินอะไรเงี้ยถ้าสมมติอันนี้เราคิดก็จริงถูกไหมแต่ มันเป็นปัจจุบันของความคิด แต่ ถ้าเราคิดแล้วเรายังไม่พูดมันก็ยังไม่เป็นอะไร ไม่เป็นปัจจุบันของการพูดหรือถ้าเท้าเรายังไม่เดินไปมันก็ยังไม่เป็นปัจจุบันของเท้าที่กำลังเดินไป นะเพราะฉะนั้นอาตมาก็เลยพูดเป็นเชิงที่เรียกว่าให้เห็นว่าบางทีเนี่ย จิตเราเนี่ยมันไว นะแล้วมันมันคิดได้เร็ว โดยที่บางทีเนี่ยมันไปแล้วอนาคตเนี่ย เราคิดเนี่ยไปแล้ว แต่ เหตุการณ์จริงๆของตัวเราบางที เรายังไม่ไป ตัวเราเนี่ยมันยังอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแหละ แต่ว่าไอ้ความคิดเราเนี่ยมันไปในอนาคตแหละ เพราะว่าอาตมากำลังพูดในแง่ของความฟุ้งนะอันนี้เขาคือคือจิตมันต้องคิดน่ะ ใช่ไหม มันจะให้เห็นว่าบางทีเนี่ยมันไวมากเรื่องเรื่องของจิตเรา เพราะถ้าใครเนี่ย พยายามตามทันจิตเนี่ยแหละ คนไหนเนี่ยที่พยายามตามทันจิตให้ เร็วที่สุดให้ทันจิตเรา ที่สุดที่เราคิดขึ้นมาเมื่อไหร่ที่เราคิดปั๊บเรารู้คิดอะไร นะนึกอะไร กำลังจะทำอะไร นะเราตามจับได้เราตามทันได้คนนั้นแหละถึงจะเข้าถึงปัจจุบันธรรมจริงๆได้
ตามให้มันมาเป็นปัจจุบันให้ได้
มันเป็นปัจจุบันอยู่แล้ว <laughs> จริงๆไอ้ตอนที่เรากำลังคิดเนี่ยมันมันเป็นปัจจุบันอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเอ่อไม่สามารถที่จะ คำว่าตามทันหรือว่าอะไรเนี่ยคือพอเวลาจิตมันคิดเนี่ย เราไม่คิดไปแบบที่มันเป็นปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะเผลอสติขาดสติคือปล่อยให้มันคิดไปในเรื่องอดีตกับเรื่องอนาคตเป็นส่วนใหญ่เข้าใจไหม มันไม่ค่อยคิดในเรื่องปัจจุบันหรอกเพราะไอ้ปัจจุบันเนี่ยมันต้องกำลังทำอยู่ เข้าใจไหมอันเนี้ยไอ้ปัจจุบันนั่นคือเราต้องกำลังทำอย่างเช่นบางที อย่างที่ตะกี้อาตมาบอกว่าถ้าถ้าปัจจุบันเราคิดขึ้นมาบอกว่าอ้าวหยิบแก้วนี้ ขึ้นมาดื่มน้ำ ใช่ไหม ถ้าพอเราคิดเนี่ยจริงๆ พอเราคิดเสร็จเนี่ยบางทีมันทำเลยทันทีหรือเปล่าบางทีมันก็เปล่า นะ บางทีมันเปล่าหรอกมันยังไม่ทันทำด้วยซ้ำไป มีไหมแบบว่าคุณคิดปุ๊บทำปั๊บคุณคิดปุ๊บทำปั๊บทันทีเลยส่วนใหญ่อะมันมันไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหม ส่วนใหญ่มีใครคิดปุ๊บทำปั๊บทันทีมีไหม มันไม่หรอกมัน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 คือนี่นี่พูดถึงสภาพอาการสภาพอะไรต่างๆมันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะไอ้คำว่าปัจจุบันธรรมเนี่ยหมายถึงว่าเรารู้ให้ได้พอคิดอะไรขึ้นมา นึกอะไรขึ้นมาปั๊บตามมันให้ทันนั่นแหละถ้าใครตามจิตมันได้ในขณะที่มันนึกมันคิดเรื่องอะไร นะยิ่งเราสามารถแยกแยะสามารถวิจัยมันได้ว่านี่กำลังคิดเรื่องดีเรื่องร้าย กำลังคิดเรื่องควรทำหรือว่าไม่ควรทำอะไรต่างๆถ้าตามจับได้อย่างนี้เนี่ยอาตมาถือว่าเออคนเนี้ย ตามปัจจุบัน ทันแล้ว เข้าใจไหมตามปัจจุบันทำ อ่าทันได้ ยิ่งถ้าเราแก้ได้ด้วยนะคราวนี้จิตมันนึกไม่ดีโอ้โหยิ่งจับได้แล้วยิ่งปรับแก้ได้ นั่นแหละยิ่งเยี่ยมเลยยิ่งยอดเลย
นะครับ อย่างอย่างบางทีนี่มันมันมันก็หลายหลายความคิดที่เข้ามาครั้งเดียว
ก็มันหลายความคิดสิเวลาเข้ามา
อย่างอย่างอย่างตอนทำงานนี่ครับ
เออเวลาทำงาน
เดินจากนี่ไปจุดโน้นนะได้
เออเดินจากนี่ไปตรงโน้น
มีแล้วสามสามความคิดครับสามสาม
มีแล้วสามความคิด
สามคำสั่ง
แน่ใจหรือว่ามีแค่สาม
ประมาณนี้ครับประมาณนี้สามคำสั่งเข้ามานี่
เอาประมาณ เออสามคำสั่งเข้ามา
เดินจากหน้า หน้าร้านไปหลังร้านเนี่ยสามคำสั่งเข้ามาเนี่ย
อ่า
หลังร้านงง
ก็นั่นแหละ
ไม่รู้ แล้วเราจะทำยังไงดีครับ แบบเราเราจะทำยังไงให้มันอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด
ก็มันขึ้นมาเรื่องไหนก็จับให้มันทันทั้งนั้นน่ะสมมุติว่ามันมันขึ้นมาสามความคิดก็ต้องจับให้มันทันทั้งสามความคิด ต้องให้ทันหมด
แล้วเราจะแยกยังไง
ฮะ
ทำอะไรก่อนดี
เอ้า คราวนี้มันเป็นเรื่องของการที่เรียกว่า อย่างที่อาตมาบอกนะเราต้องแยกแยะออกมาว่าคำสั่งไหนล่ะ ที่เราเห็นว่าเกิดคุณค่าหรือว่ามีประโยชน์ที่สุด เราก็ต้องเอาคำสั่งนั้นแหละ เพราะบอกแล้วว่าจิตมันไวจริงๆมันอาจจะไม่แค่สามคำสั่งก็ได้ แต่ว่าเราเองเนี่ยเราจะต้องแบบว่า สรุปออกมาได้หรือว่าเลือกได้หรือว่าตัดสินใจได้
เราเราต้องคิดของเราเอง
ต้องคิด ทั้งๆที่ไอตอนที่เราบอกตัวเราเนี่ยบอกว่าเอาเดินไปตรงนั้นนะ ไอ้คำสั่งนี้ยังไม่หยุดเลย คำสั่งนี้มันบอกว่าให้เดินไปตรงนั้นเราก็ยังเดินไปเรื่อยๆนะ แต่ในขณะที่เราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยคำสั่งอื่นขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหม นั่นแหละ ทั้งๆที่ถ้าผู้บอกว่ากำลังทำอยู่เนี่ยกำลังทำคำสั่งแรกเท่านั้นเอง แต่ในขณะที่เรากว่าจะเดินไปตรงนั้นเนี่ยโอ้โหคำสั่งอื่นขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก ก็ต้องจับให้ทัน จับให้ทันเสร็จแล้วเหมาะไหมล่ะควรไหมล่ะอย่างเช่นมันสั่งบอกว่าเออในขณะเดินไปนี่ให้เต้นไปด้วย ถ้าเราจับแล้วเออมันไม่ควรเลยนะ เราต้องสำรวมอะไรอย่างนี้ เนี่ยบางทีครับอีกคำสั่งนึงก็ขึ้นมานะไม่ได้หรอกเรา อารามิกแล้วไป เดินแบบเต้นไม่ได้หรอก อ่ามันขึ้นมามันก็มาห้ามคำสั่งนั้นแหละใช่ไหมเนี่ยมันต้องจับจับจิตให้ได้ แต่ถ้าใครจับไม่ได้เนี่ยแล้วก็ไม่ฝึกจับเนี่ยนะพอคำสั่งนี่เราภาษาเราไปใช้คำว่าคำสั่งนะ ไอ้คำสั่งพวกนี้มันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยคนนั้นก็จะเผลอใจไปตามคำสั่งต่างๆนั่นมันก็ไปตามนะก็พอพอเดินเดินไปนะคำสั่งบอกว่าเออเดินอย่างนี้รู้สึกลมเย็นดีนะร้องเพลงสักหน่อยอะลองแหละ คือคือมันมันมันตามจับไม่ทันแล้วมันก็ อะไรอ่ะ เอ่อ ไม่มีสติ ที่จะมาควบคุมมาดูแลว่าเหมาะหรือไม่เหมาะควรหรือไม่ควรอะไรต่างๆเพราะนั้นพอมันสั่งมาปั๊บก็เออร้องเพลงก็ร้องเพลงเออดีละ เข้ากับบรรยากาศใช่ไหมมันก็ไปเลย เพราะฉะนั้นคนที่ขาดสติหรือเผลอสติไม่อยู่กับปัจจุบัน นะ ไม่อยู่กับปัจจุบันก็คือขาดสตินั่นเองพูดง่ายๆภาษา บางคนที่มีสติอยู่ นะควบคุมดูแลจิตของตัวเองได้อยู่เนี่ยถึงจะอยู่กับปัจจุบัน อ่าส่วนว่าจะสั่งให้ทำอะไรยังไงนี่ก็แล้วแต่ นั้นแล้วแต่ตัวเราเอง
เหลืออีกเจ็ดนาที
นะอดีตก็เป็นเรื่องของบทเรียน ที่จะสอนให้เราแข็งแกร่งขึ้น แก้ไขสิ่งที่พลาดพลั้งมาให้ดีขึ้น อนาคตก็เป็นเพียงภาพมายาที่ยังรอเกิดอยู่ ถ้าดีก็ดีไป แต่ถ้าร้ายใครเล่าจะหลีกเลี่ยง จิตของเราต่างหากที่จะต้องมองล่วงหน้า เตรียมพร้อมไว้กับเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น ผู้มีโมหะเท่านั้นที่มองโลกในแง่ดีโดยส่วนเดียว และผู้มีโมหะเท่านั้นที่มองโลกในแง่ร้ายเสมอ ปัญญาจะทำให้เรามองโลกในแง่ดี แต่ขณะเดียวกันก็เข้าใจในความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง พร้อมเสมอ ที่จะปรับจิต ถ้าหากมีเหตุการณ์ในด้านลบเกิดขึ้นมา เราไม่จริงจังกับสิ่งที่จะเกิดแต่เราก็พร้อมที่จะต้อนรับ เจ้าสิ่งนั้น เอาอาตมาถามหน่อย ในที่นี้เขาบอกว่าปัญญาจะทำให้เรามองโลกในแง่ดี แต่ขณะเดียวนะก็ให้รู้ว่า อย่างอื่นเนี่ยมันไม่เที่ยงแท้นะอาตมาถามหน่อย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอก ท่านค้นพบทุกอริยสัจเนี่ยอย่างนี้ถือว่ามองโลกในแง่ร้ายหรือเปล่า ฮะคือพูดง่ายๆว่า มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น <laughs> ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปนี่ถือว่ามองโลกในแง่ร้ายหรือเปล่า ฮะ
โลกไม่เห็นความจริง
<laughs> เอ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาตมาถึงบอกเนี่ยบางทีเราอ่านหนังสือเราต้องเข้าใจให้ดีว่าไอ้คำว่ามองโลกในแง่ดีเนี่ย นะไม่ได้หมายความว่า มองอะไรให้มันดูดีไปหมด ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคือพอมองอะไรก็มองแต่ในแง่สุขลิกะอย่างเดียวอะนะเพราะฉะนั้นคำว่ามองโลกในแง่ดีเนี่ยที่จริงแล้วมันต้องมองโลกเนี่ย โดยแง่ของสัจธรรม ในแง่ของการรู้ความจริงตามความเป็นจริง นะนี่แหละคือคนที่มองโลกในแง่ดี เพราะอย่างเช่นไม่ใช่ว่าพอไปเจอ คนรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดอัปลักษณ์โอ้ยต้องมองในแง่ดีต้องมองให้เขาเหมือนกับนางงามจักรวาล <laughs> นะเจอ คนเนี่ยหน้าตา อัปลักษณ์แล้วก็มองให้เหมือนกับคนสวยอะไรอย่างนี้อย่างนี้มองโลกในแง่ดีหรือเปล่า ฮะ
ไม่ใช่
เราถามว่าอย่างนี้คือมองโลกในแง่ดีไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่
เออมันไม่ถูกต้องใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นโลกโลกเนี่ยเขาเขาอาจจะบอกว่าเออนี่มองโลกในแง่ดี <laughs> นะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คำว่ามองโลกในแง่ดีเนี่ยหมายถึงว่ามองความจริงตามความเป็นจริง เราเจอคนที่สมมุติว่าหน้าตาอัปลักษณ์เราก็รู้ว่าเออนี่สมมุติของโลกเขาสมมุติว่าอย่างนี้คืออัปลักษณ์ ใช่ไหม เรารู้เรารู้ตามสัจจะเรารู้ตามความเป็นจริง อ่าถ้าเจอคนหน้าตาดี นะ เราก็รู้ว่าเอออย่างนี้เขาสมมุติกันว่าอย่างนี้หน้าตาดี เราก็รู้ตามสัจจะ นะอย่างนี้แหละถ้าใครรู้ได้ตามสัจจะยิ่งได้มากที่สุดเท่าไหร่ยิ่งได้ชัดเจนที่สุดเท่าไหร่นั่นแหละคือคนมองโลกในแง่ดี ไม่ใช่มองโลกในแง่กลับตาลปัตรกับเขา <laughs> ไอ้ถ้าอย่างนั้นมันเอ๊ะมันมันเพี้ยนแล้วนะมันมันไม่ใช่มองโลกในแง่ดี อืม หรือไม่ใช่ว่าแหม บางทีคนเป็นโจรคนเลวร้ายคนไม่ดีอย่างเงี้ยนะ ฆ่าคนหรือว่าปล้นจี้เขาอย่างเงี้ยเราก็ต้องมองโลกในแง่ดีคือ มองว่าเออคนเรามันก็ต้องมี ดีมีชั่วในโลกนี้นะก็ต้อง คนก็ต้องมีกิเลสอย่างเงี้ยนะเขาไปปล้นไปฆ่าบ้างก็ไม่ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ไม่ใช่ นะมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นคือคือคือพูดง่ายๆว่ามองอะไรที่ไม่ดีไม่ได้ต้องต้องมองให้มันดีอย่างเดียวนั่นเลอะแล้วนั่นนั่นเลอะเทอะนะ นะไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันจะต้องรู้สัจจะมองแล้วต้องรู้ความเป็นจริง หรือบางทีเขาบอกว่าอ้าวมองโลกเนี่ยให้รู้จักมองในแง่ดีหรือว่ามองในมุมบวกบ้าง ก็เลยเข้าใจอยู่แต่ว่า พอจะนึกจะคิดอะไรเนี่ยต้องคิดแต่ให้มัน มันอะไรอ่ะ สวยงามอย่างเดียวห้ามห้ามคิดในแง่ เลวร้ายไม่ใช่ละ อย่างนั้นแสดงว่าคนนั้นเข้าใจผิดละ เพราะมองโลกในแง่ดีเนี่ยคือเรามองตามสัจจะเรามองตามความเป็นจริง นะและยิ่งถ้าถ้าถึง จุดสูงสุดเนี่ยคือผู้ที่มองโดยที่ไม่เอากิเลสตัวเองเนี่ยเข้าไปปะปนด้วย เข้าใจไหมมองตามสัจจะจริงๆไม่มองลำเอียงเพราะ รักเพราะชังเพราะ หลงหรือว่าเพราะกลัวอะไร เพราะผู้ที่จะมองโลกในแง่ดีอย่างสูงสุดเนี่ยจะต้องนู่น เข้าข่าย เป็นพระอรหันต์เป็นอะไรโน่น ที่ท่านถึงจะมองโลกในแง่ดี เพราะว่าท่านไม่ได้เอากิเลสเข้าไป เข้าไป ร่วมในการมองนั้นแล้วท่านมองตามสัจจะ แล้วก็คราวนี้จะช่วยเหลือหรือจะแก้ไขยังไงล่ะท่านก็จะช่วยเหลือจะแก้ไขไปตามนั้น เพราะต่างจากพวกเราซึ่งยิ่งถ้าใครมีกิเลสมาก คนนั้นน่ะต่อให้บอกว่ามองโลกในแง่ดียังไงก็ตาม คนนั้นก็มองโลกในแง่ดีได้ตามที่เขามีกิเลสนั่นแหละ ตามภูมิเขาแหละพูดง่ายๆตามภูมิเขา แล้วที่บอกว่าดีนี่ก็ดีตามภูมิเขาด้วยนะ อย่างเช่น ที่เขาบอกว่าให้เลือกสสให้เลือกคนดีเข้าสภาอย่างเงี้ย เอ้าบางทีดีตามที่ ทั่วๆไปเขาก็ โอ้แค่นี้ดีแล้ว อย่างเงี้ยเขาเลือกแล้ว เช่น อ่าเช่นแจกเงิน นะเขาก็บอกอ้าวดีดีกว่าไม่แจกเลยอ่ะ ไม่แจกเลยเขาว่ามันไม่ดีอ่ะ ไม่ได้ มาสะพัดไม่ได้เอาเงินมาสะพัดไม่ได้มาช่วยเหลือชาวบ้านเลย บางทีเขากลับรู้สึกว่า มันดีกว่าสอสอคนนั้นอีกคนนั้นไม่ได้ไม่เคยเอาอะไรมาให้เขาเลย แต่อย่างพวกนี้เนี่ยยังเอา ซีอิ๊วเอาน้ำปลาเอาอะไรอีกอะ รองเท้า อะไรอีก <laughs> รองเท้าข้างเดียวก่อน คืออย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ว่าบางทีเนี่ย ตามภูมิคนนั้นเขาคิดว่าดีแล้วอะใช่ไหม ถ้าอย่างเงี้ยจะบอกว่าเขาไม่มองโลกในแง่ดีอ่ะ เขาก็มองโลกในแง่ดีแต่ว่ามันดีตามภูมิของเขาอ่ะ ใช่ไหม อ่าแต่จริงๆแล้วมันถูกต้องสัจจะหรือเปล่าแล้วไม่ถูกอ่ะ มันผิด ว่าอันนี้นะอาตมาก็ขยายหน่อยในเรื่องคำว่า นี่นี่เขาบอกด้วยนะปัญญาจะทำให้เรามองโลกในแง่ดี เพราะเนี่ย ดีที่เขาใช้คำว่าปัญญาอยู่ด้วย เพราะเราจะต้อง มีปัญญาน่าจะต้องใช้ปัญญาเนี่ยรู้จักมองรู้จักแยกแยะให้ได้ นะ
ปัญญาต้องเป็น
อ่าต้องเป็นอริยปัญญา ถ้าเป็นปัญญาเฉโกเป็นปัญญาโลกโลกเป็นปัญญาทั่วไปแล้ว ไม่มีทางหรอกที่จะ รู้ความจริงตามความเป็นจริงได้ นะอ้าวตอนนี้ก็ จบหัวข้อฟุ้งหมองแล้ววันนี้ อ่ะวันนี้คงฝากไว้เท่านี้นะ